เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวานนี้ค่ะ ตำรวจสภ.บ้านผือได้เข้าตรวจสอบเหตุชายคลุ้มคลั่งที่บ้านโนนสว่าง ตำบลจำปามง อำเภอบ้านผือค่ะ ซึ่งที่เกิดเหตุนะคะ เป็นบ้านสองชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ พบกับนายสุเมธี อายุ สามสิบหก ปี ลูกชายเจ้าของบ้านค่ะ อยู่บนหลังคาบ้าน เดินวนไปวนมานะคะ พูดคนเดียว เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ นายสุเมธีจึงจะยอมลงมานะคะ ตรวจค้นห้องนอนค่ะพบปืนแก๊ปยาวหนึ่งกระบอก จึงได้ควบคุมตัวพร้อมกับอาวุธปืนไปที่โรงพักค่ะ ทำการตรวจปัสสาวะ ซึ่งผลก็ออกมาเป็นสีม่วงค่ะ ด้านนางสวาทนะคะ ผู้เป็นแม่ของนายสุเมธีค่ะ บอกว่าลูกชายนั้นเสพยาบ้าหนักจนหลอน ซึ่งก็เคยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลเมืองเลยนะคะ พอกลับออกมาค่ะ ก็หวนกลับมาเสพยาเสพติดอีก แต่แม่ก็เอายารักษาอาการให้กินทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนไม่เสพยาก็จะปกติค่ะแต่พอเสพยาบ้าเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะ ก็จะอาละวาดทำลายทรัพย์สิน รวมถึงทำร้ายร่างกายแม่อีกด้วย แต่ก็ยอมทนมาตลอดค่ะ ไม่ได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใด แต่วันนี้ค่ะ คิดว่าลูกชายนั้นน่าจะแอบไปเสพยาบ้าจนมีอาการคลุ้มคลั่ง เอาเสื้อผ้าออกมาเผา ขู่ว่าจะเขาเผาบ้านค่ะ ข่มขู่ชาวบ้านจนต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งนายสุเมธีนะคะ ก็ให้การว่าตนนั้นไม่ได้อาละวาดนะคะเพียงแค่ขึ้นไปอุดรอยรั่วบนหลังคาเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเวลาที่ตนเองนั้นนอนวาดรูปอยู่ในห้องนะคะ ฝนตกน้ำก็จะรั่วลงมาใส่ค่ะ ส่วนปืนแก๊ปที่อยู่ในห้องนอนนะคะ ตนก็เอาไว้แค่ในห้องนอนเท่านั้นค่ะ ไม่ได้คิดจะนำออกไปทำร้ายใคร เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งค่ะ โดยผิดกฎหมายมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย พร้อมกับควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
สิสิแจ้งข้อหาลูกว่าจังได
ปีมัน
มันมันเป็นมาโดนแล้วบ่
มันเป็นปีนี่แหละมันเริ่มบินมานะ ปีไม่มา
ไปออกจากโรงพยาบาลเมืองเลยมาได้จักมื้อแล้ว
ออกมาวันที่สี่ ไปนอนรักษาโรคจิต
ก่อนก่อนมันสิปีนหลังคานี่มันเฮ็ดจังได๋เนี่ยเอาเสื้อผ้ามาเผาบ่
เผาผ้าห่มบอนอัน หมอนมันแล้วเผาถวยซ้ำมันทุบทิ่ม มันสิเผาเขาเทียมมันสิ